โอ้โหในที่สุดกูเข้าใจสักทีแม่งทำไมต้อง fire fire นะหืม โย่ฮัลโหลสวัสดีกับผมโอริจากกูดูอนิเมะไม่ต้องบ่นล่ำฟังเพลงอะไรอีกต่อไปแล้วทุกคนคงเบื่อ pattern เดิมๆแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยถึงตอนนี้กันเลยดีกว่านะ แม่งโคตรมันแม่งโคตร peak แม่งถึงพริกถึงขิง โอ้โห อันไม่อยู่รอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าผมชอบช็อตไหนจังหวะไหนยังไงบ้าง แล้วก็มีช็อตไหนที่น่าขยี้ขยายพิเศษหรือเปล่าเรามาเริ่มกันเลย let's go เออ ก็หายใจนิดนึงก่อนละกันนะ โอเค มา มาเริ่มกันดีกว่า ก็ในตอนตอนนี้เราจะมาคุยกันอย่างนี้นะเราคุยตามลำดับเหตุการณ์ว่าในแต่ละฉากนั้นมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมอาจจะมีการเชื่อมโยงกับเรื่องราวในอดีตว่ามันมีการ build up set up ในอดีตมา แล้วก็มา เป็นการเฉลยรวบยอดในตอนตอนนี้ หรือว่าฉากบางฉากช็อตบางช็อตที่มันเป็นการบอกใบ้อะไรบางอย่างในอนาคต หรือว่าเป็นเรื่องให้เรามโนกันตีความไปอีกในตอนสุดท้ายนะ ก็เอ่อเอางี้เริ่มในฉากฉากแรกก็คือฉากที่น้องเรกับเอมม่าคุยกันนะ ซึ่งในช็อตนี้จะมีสิ่งที่น่าสนใจก็คืออย่างแรก เอ่อเป็นการเฉลยทีว่าแผนการที่แท้ true ของเรเนี่ยคืออะไรตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุเท่านี้เนี่ย ก็คือตัวเองมีแผนการจะเผาตัวเองจะเผาบ้านเพื่อเป็นการดึงความสนใจให้กับมาม่าแล้วทำให้เพื่อนๆอีกสองคนสามารถหนีไปได้ระหว่างที่มาม่ากำลังโฟกัสที่ตัวเองอยู่ ซึ่งอันนี้ก็มันก็จะย้อนไปที่ฉากที่นอร์แมนกับเลคุยกันว่าที่ผมเคยสงสัยว่า เอ้ยนอร์แมนมันมีช็อตช็อตหนึ่งที่ทำหน้าตาแบบเหมือนตรัสรู้อะไรบางอย่าง แล้วผมก็งง เอ้ย มันรู้เรื่องอะไรวะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเฉลยว่านอร์แมนรู้แผนการทันว่าเลต้องการจะสละตัวเองเพื่อนเพื่อนเพื่อเพื่อนๆอีกสองคนเนอะอืมแล้วก็อีกอย่างต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยก็คือมันจะมีการอธิบายถึงแผนการของเรว่าเรเนี่ยมีการเตรียมน้ำมัน แล้วก็เตรียมเป็นระเบิดขวดระเบิดไฟซ่อนไว้ในป่าอยู่เพื่อใช้ในอนาคตต่อไป เออแล้วก็มันก็ทำให้ผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีฉากภาพที่โฟกัสที่ของที่เลซ่อนไว้ใต้เตียงนอร์แมน แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์อะไรบางอย่างไม่รู้ ซึ่งอันนี้ผมสงสัยว่าไอ้ของพวกนั้นเนี่ยของที่มันบังไว้อยู่เนี่ย มันคือไอ้น้ำมันกับระเบิดพวกนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นของอีกอย่างหนึ่งเลยที่เดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์เราอีกที ซึ่ง ตอนนี้ผมเอนเอียงไปทิศทางของมันน่าจะเป็นของอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้ามันเป็นของที่อย่างเช่นเป็นน้ำมันหรือว่าเป็นระเบิดอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็น่าจะโชว์ให้เราเห็นไปแล้วว่าไอ้นั่นคืออะไร แต่ว่าตอนนี้เรื่องก็ยังให้นอร์แมนบังหรือใช้มุมกล้องอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่เห็นสักทีว่าของชิ้นนั้นคืออะไรกันแน่นะ ก็ทำให้เลยผมยังมองเป็นของที่จะมาเซอร์ไพรส์เราในตอนหน้าตอนสุดท้ายนะว่ามันคืออะไรกัน คราวนี้มาพูดถึงของฝั่งเอมม่าบ้างก็ในตอนนี้มีการเฉลยแล้วว่าตอนที่นอร์แมนกับเอมม่าแอบคุยกันตอนตากผ้าที่ไม่ให้เราฟังคืออะไร แล้วก็มีการให้เราเห็น เรื่องของที่ตอนเอมม่าแอบดึงกิลด้ากับโดนไปคุยกันสองต่อสองว่าคุยเรื่องอะไรก็เป็นการเฉลยว่าเออเป็นการที่เอมม่าเนี่ยไว้วางใจให้ ข้อมูลต่างๆให้กับเด็กคนอื่นแล้วก็สามารถให้เด็กๆคนอื่นเนี่ยไปเตรียมแผนการกันเองได้เลยแล้วตัวเองเนี่ยก็ตอนที่แล้วทำตัวโศกเศร้าอะไรอาวรณ์อย่างนี้ใช่ไหมเป็นการดึงความสนใจจากหม่าม้าให้โฟกัสแค่ตัวเองคนเดียวหรือว่าแค่โฟกัสแค่ตัวหลักๆก็คือตัวแบบของ เอ่อเรกับเอมม่าสองคนและก็เด็กๆคนอื่นเนี่ยที่เหมือนหม่าม้ายังไม่สงสัยเนี่ยก็ทำงานเป็นเบื้องหลังไปและแน่นอนเราต้องไม่ลืมความสามารถหลักของเอมม่านั่นก็คือเรื่องของการ acting เสแสร้งนะตั้งแต่ตอนฉากคุยกับเรสองต่อสองว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะหนีกันนะอะไรเงี้ยทำเป็นไม่รู้เรื่องหาเหวเลยแต่ความจริงในใจตัวเองรู้แผนการของ เรหมดแล้วแล้วก็เตรียมไว้แล้วว่าวันนี้เราจะหนีกันอะไรอย่างนี้ดังนั้นมันก็ก็จะเห็นจุดเด่นของตัวเอมม่าเรื่องของการแสดงออกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนางมีความสามารถเป็นนางสาวไทยนะนางจะพูดบทพูดที่เป็นการสร้างขวัญกำลังใจเพื่อให้คนดูรู้สึกซาบซึ้งโอ้โห Amazing Thailand ตบมือสามทีแปะแปะแปะอะไรอย่างนี้นะก็นางก็ทำตามสูตรของตัวเองไปแต่ว่าช็อตที่น่าสนใจของตัวเอมม่าจริงๆในตอนตอนนี้เนี่ยจะเป็นช็อตตอน acting กับมาม่าที่เป็นหลอกมาม่าว่าเลโดนเผาอยู่ข้างในแล้วก็อีกอันนึงเราจะเห็นว่าในช่วงช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นหมาม่าเดินเข้ามาในห้องแล้วก็เอมม่าก็ร้องร้องเร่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 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือในจังหวะนั้นเนี่ยหูของเอมม่ายังอยู่ดีมีสุขอยู่แต่ว่าตอนที่หมาม่าแค่เอาเครื่องดับไฟเนี่ยฉีดเข้าไปในกองเพลิงแล้วก็ หันมาอีกทีเอมม่าหนีหายไปแล้วแล้วก็เอมม่าก็เอา หูของตัวเองเนี่ยไปเพื่อเอาไอ้เครื่องเครื่องสะกดรอยตามใช่ไหมเอาไปวางไว้อีกที่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราไม่เห็นในฉากเนี่ยก็คือในระหว่างนั้นเนี่ยเอมม่าต้องเอามีดตัดหูตัวเองแล้วก็ไปวางไว้ในห้องน้ำ เพื่อหลอกหม่าม้าว่าตัวเองอยู่ตรงนั้นแล้ว มันก็น่าชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็มึงตัดหูตัวเองแต่มันต้องไม่กรีดร้องอะไรทั้งนั้นแล้วก็รีบวิ่งหนีออกจากบ้านไปเลยนะซึ่งก็ก็น่าชื่นชมเล็กๆน้อยๆของตัวเอมม่านะครับคราวนี้มาพูดถึงของนอร์แมนบ้างแล้วกันนะก็หลังจากที่เขาจากไปแล้วเนี่ยแต่ว่าในตอนนี้เขาก็ยังมีบทบาทแล้วก็มีฉากเท่ๆของเขาอยู่แต่ว่าเรามาพูดถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับของนอร์แมนแล้วก่อนแล้วกันอย่างแรกสุดก็คือ เออเราได้เห็นแล้วว่าไอ้สิ่งที่ซิสเตอร์โคเน่ทิ้งไว้ให้นอร์แมนคืออะไรก็คืออย่างแรกคือเรื่องของปากกานี่เห็นอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นกุญแจ ซึ่งให้ผมเดาก็ต้องเป็นกุญแจไอ้ห้องสื่อสารที่ของมาม่าใช้แล้วในตอนนี้ก็เอาไปใช้เพื่อในการเหมือนทำให้ ช่องกุญแจตันแล้วมาม่าเข้าไปในห้องนั้นไม่ได้นะเออ แล้วก็แค่นั้นมั้งไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนในกล่องนั้นอีกเพิ่มหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่เห็นก็มีแค่นั้น เออแต่ว่าตัวปากกาทำอะไรได้เราก็ไม่รู้ แล้วก็สิ่งต่อไปที่น่าสนใจของนอร์แมนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ แผนการของนอร์แมนที่ทิ้งไว้ให้กับเอมม่าที่มันมีเยอะมากนะ เกือบทุกสิ่งทุกอย่างคือตั้งแต่ของตอนนี้จนถึงตอนอนาคตต่อไปเนี่ยทุกน่าจะเกิดทุกแผนการละกันนะที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นแผนการที่ นอร์แมนเตรียมไว้ให้ ซึ่งมันจะมีประโยคนึงที่น่าสนใจมากที่เป็นประโยคเริ่มต้นเลยก็คือที่เอมม่าบอกว่านอร์แมนฝากไปให้เลมันจะมีคำว่าเออเลนายจะไปตายที่ไหนก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวฉันจะโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู ซึ่งตรงนี้มันแสดงให้เห็นว่านอร์แมนเนี่ยมีแผนการอลังการงานสร้างอะไรบางอย่างเตรียมไว้อยู่แน่นอน แล้วก็ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกคืออะไรคงไปตื่นเต้นกันในตอนหน้า แต่ว่ามันก็จะมีช็อตฉากหลายๆจังหวะที่ให้เห็นว่ามันมีการเตรียมอะไรบางอย่างอยู่ อย่างเช่นในช็อตที่เหมือนเป็นนอร์แมนคุยกับเด็กๆผู้หญิง สองสาม คน แล้วก็วาดรูปที่อะไรไม่รู้เยอะแยะนะ ดังนั้นก็ก็น่าดูกันต่อไปว่าแผนของนอร์แมนเนี่ยที่เตรียมไว้มันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างท้ายที่อันนี้เป็นเรื่องของการมโนและว่านอร์แมนยังมีโอกาสรอดหรือไม่รอดมากน้อยแค่ไหนนะ ซึ่ง สิ่งหนึ่งที่เราต้องมองก็คือซิสเตอร์โคเน่ทิ้งสิ่งหนึ่งก็คือกุญแจห้องสื่อสารใช่ไหม ซึ่งเราก็อาจจะมโนไปไกลๆได้ว่านอร์แมนได้กุญแจอันนี้มานานแค่ไหนแล้ว นอร์แมนก็จะอาจจะมีโอกาสใช้กุญแจตัวนี้ในการเข้าไปในห้องหมาม้าแล้วก็แอบไปทำอะไรบางอย่างก่อนก็ได้ อาจจะไปสื่อสารกับคนข้างนอกก็ได้นะ ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือว่า ไม่เกี่ยวอะไรเลยกุญแจนั้นก็แค่เพื่อในการปิดห้องนั้นอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องของการมโนซึ่งผมคงสรุปอะไรไม่ได้แต่ว่าให้ลองคิดกันเล่นดูแล้วกันว่ามันเป็นเรื่องที่มีความน่าเป็นไปได้นะครับและแน่นอนอีกหนึ่งตัวละครที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ในตอนตอนนี้เนี่ยก็คือมาม่าอิซาเบลล่านั่นเองในตอนนี้เนี่ยนางใส่ชุดนอนแทนนะซึ่งก็ยังน่ารักไม่เปลี่ยนแปลงใดๆ <laughs> แต่ว่ามาพูดถึงสาระดีกว่าแล้วก็ในตอนนี้นางจะมีช็อตที่น่าสนใจอยู่ สองสาม อันก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นช็อตที่ตัวมาม่าเดินไปที่กองไฟแล้วก็หลังจากที่รู้ตัวว่าเอมม่าหายไปเนี่ยก็เดินไปหาเอมม่าใช่ไหมแล้วก็ไปค้นพบว่าเอมม่าทิ้งหูตัวเองไว้ แล้วก็จะมีช็อตช็อตนั้นเนี่ยมันจะให้เราเห็นหม่าม้าแอบครุ่นคิดพยายามประกอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วก็เป็นการตรัสรู้รู้ตัวว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะมีประโยคนึงที่ประมาณว่าเฮ้ยเด็กๆพวกนั้นเนี่ยใส่รองเท้าอะไรกัน เออ แล้วมันก็จะเจ๋งตรงที่ เออ ถ้ามันไม่ได้คิดจะหนีหรือว่าแค่เป็นแผนการแค่แบบเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ย เด็กๆก็ต้องใส่แบบถุงเท้าหรือไม่ก็ไม่ใส่รองเท้าอะไรเลย แต่ว่าพอตัวเองได้คุ้นคิดประกอบทุกอย่างแล้วเนี่ย เหมือนตัวเองจำภาพได้ว่าตัวหม่าม้าเนี่ยเห็นเด็กๆใส่รองเท้า พร้อมออกไปข้างนอกแล้ว พร้อมวิ่งเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นมันก็จะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าถ้าหม่าม้ามีสติมีใช้เวลาคุ้นคิดในระดับหนึ่งได้ทันเนี่ย ถ้ามันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยหม่าม้าก็สามารถรู้ทันนะว่าไอ้ของพวกนี้มันผิดปกตินะ แล้วก็การที่อยู่ดีจะใส่รองเท้าแบบมันต้องเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้ว แปลว่ามันก็เป็นช็อตที่ทำให้เราเห็นว่าหม่าม้ารู้ตัวแล้วว่าเด็กๆกำลังจะหนี อีกช็อตต่อมาที่น่าสนใจของตัวละครหม่าม้าก็คือ เอ่อหม่าม้าตอนที่ บ้านไฟไหม้เรียบร้อย แต่ว่าเขาไม่สามารถเข้าไปในห้องสื่อสารไปเอ่อติดต่อกับศูนย์บัญชาการใหญ่ได้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่ว่านางจะเอาสิ่งของอันหนึ่งออกมา ซึ่งไอ้ของชิ้นนั้นเนี่ย เราไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ถ้าเราดูสังเกตจากรูปร่างอย่างเดียวเนี่ย มันจะเหมือน ซี พี ยู คอมพิวเตอร์นะ ซึ่ง เอ่อถ้ามันใช่ ซี พี ยู คอมพิวเตอร์แล้วมันไม่ใช่อย่างอื่นเนี่ย มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแหล่งข้อมูลอะไรบางอย่างที่สำคัญสำคัญนะ แล้วก็หยิบออกมาด้วย ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวตัว ซี พี ยู นั้นจะมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าผมก็อยากรู้ เหมือนกันว่า move ต่อไปของมาม่าเนี่ย หลังจากที่เด็กๆเริ่มชิ่งกันแล้วเนี่ย มาม่าจะทำอะไรบ้างนะ เออ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในตอนหน้า และตัวละครสุดท้ายที่เราต้องพูดถึง The Joker The Man The ปริศนา The มึงไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้น Phil the Man ของเรานั่นเองนะ เป็นตัวละครที่โผล่มาในช็อตสุดท้าย แล้วทำให้ผมตั้งคำถามดังมากในใจก็คือ มึงไปทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนั้นนะฟิลนะ คนอื่นเขาหนีกันแล้วลูกทำไมลูกยังไม่หนีอะไรอย่างนี้นะ ก็ เออถ้ามโนเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะเป็นแผนการของนอร์แมนอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องให้เด็กกลุ่มนึงดึงความสนใจมาม้าไปบ้าง หรือว่าหลอกล่อไปที่จุดจุดอื่นนะ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะเป็นไงแน่ แต่ว่ามันก็จะเห็นว่าอย่างที่เลพูดในตอนท้ายคือเด็กเนี่ยมันไม่มาไม่ครบ มันมีการแสดงให้เห็นถึงการแบ่งกลุ่มแบ่งฝ่ายอยู่ว่าอาจจะตรงนี้ไปทำอย่างนู้นตรงนู้นไปทำอย่างนี้ แล้วสุดท้ายมันอาจจะมีการบรรจบอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างก็ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ว่า น้องฟิลหนูหนีด้วยนะลูก ก็ตอนนี้ประมาณนี้ละกัน ถ้าผมพลาดอะไรไปตกหล่นอะไรไป หรือว่ามีอะไรที่คุณเห็นมากกว่าผมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เสริมกันมาเพิ่มกันมาได้เลย ไม่มีปัญหาทั้งสิ้น แล้วก็ถ้าผมพูดอะไรผิดถูกเนี่ย ก็เรียนเชิญแก้ไขได้เต็มที่นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ กูขอร้องอย่าสปอยนะตอนตอนหน้าข้อมูลต่างๆ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่พีคถึงพีคที่สุดนะ ดังนั้นถ้าใครสปอยเนี่ยกูจะโกรธมึงมากนะครับ ก็ เอ่อถ้าอยาก spoil จริงจังก็เหมือนเดิมกรุณาใส่การ spoil เตือนข้างหน้านิดนึงผมจะได้ข้ามไปได้จะได้ไม่ต้องไปอ่านอะไรอย่างนี้เนาะอืมก็ประมาณนี้สำหรับตอนนี้ก็ในตอนหน้าเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วก็ผม ไม่แน่ใจว่ามันจะจบยังไงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้ก็คือมันจะต้องจบที่มันแอบจะต้องค้างคาระดับหนึ่งมันคงไม่ได้สรุปเรื่องราวทั้งหมดได้เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าในตัวมังงะเนี่ยจำนวนคอนเทนต์จำนวนตอนมันมากกว่านี้มันยังมีเนื้อหาไปอีกเยอะแยะมากมายที่มันยังไม่จบไม่สิ้นแต่ว่าในอนิเมะเนี่ยมันเหลือแค่ตอนตอนเดียวก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะจบได้ เขาเรียกว่าน่าพึงพอใจแค่ไหนหรือว่าแบบจบได้แบบค้างคาสุดๆนะอันนี้ก็รอมาดูถึงตอนหน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้กับผมโอรินจากกูดูอนิเมะขอลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันครั้งสุดท้ายในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้กับผมขอไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย